อันนี้หมวยมา เพิ่มมา เร็วเร็วเร็วมาโอ้โหน้องหมวยอยากได้อะคะอยากได้บอลเหรอคะ โอ้ โอ้ยบูอยากได้บูอยากได้บูอยากได้แล้วโอ้โหเพิ่งนึกได้เหรอ ฮะบูเพิ่งนึกได้ไง นี่เอา โอ้พี่บูเอาโอ้กัดกัดกัดอยากได้อยากได้กัดกัดอยากได้อยากได้เร็วเอาเอา เอาโอ้ยเธอกัดกัดได้ไหม กัดได้ไหม น้องหมวยจ้องจะกัดแต่พี่ชายนะเราอะ ให้เล่นบอล เร็วเอา เอาไหมเฮ้โอ้ยสั่นสั่นสั่นโอ้ยสั่นหนู แกเลย เร็ว เอา เร็วโว้โอ้ยกัดกัดกัดอยากได้อยากได้ อยากได้พอแกล้งหนูดีกว่าเว้ยแง้มหน่อยแง้มประตูหน่อยแง้มแง้มโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหไม่ให้เข้าไม่ให้เข้าบูบูบู ยังไม่ให้พอยังไม่ให้เอาคืนมาก่อนเอาคืนมาก่อนโอ้โหวุ่นวายวุ่นวายโอ้ยเร็ว นี่ข้างนอก โอ้โอ้โอ้ยขอแก๊กขอแก๊กขอแก๊กน้องหมวยอย่ากัดพี่ชาย เร็วนี่เอา บู โอ้ยขอแก๊ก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 เอา เร็ว เอาเร็วเร็ว เอาเอาโบนี่นี่หมวยเอา เธอเนี่ย เธอไม่กล้าเล่นแล้วน้องหมวยจะกัดพี่เธอแล้วเร็ว โบ เดี๋ยวพ่อวางไว้นี่นะพ่อวางไว้นี่นะโอ้ยเคลียร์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 โอ้ยเคลียร์เคลียร์โอ้ยเอาให้ได้เอาให้ได้ พี่บูพยายามหน่อยเอากัดกัดกัดพยายามหน่อยเร็วพยายามหน่อยเร็วเร็วน้องหมวยมาช่วยพี่บูเร็วเธอโอ้โหปีนสูงปีนสูง เร็ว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  พี่บูเอาให้ได้เอาให้ได้โอ้กัดกัดโอ้โหดูความพยายามความพยายามโอ้โหความพยายามโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวประตูพัง พี่บูเดี๋ยวประตูพังลูก โอ้ยเอาหนูจะเอา อย่าแกล้งหนูดิ อย่าแกล้งหนูดิน้องหมวยเอาไหมน้องหมวยเอาไหม เอาเร็ว เอาเร็ว ก็จะเปิดแง้มแล้วนะ จะแง้มแล้วนะ จะแง้มแล้วนะโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเอาไปแล้วบูเอาไปแล้วบูเอาไปแล้วเฮ้ยไอ้บู เอาไปออกไปข้างนอกแล้วไปแล้วไปไปโอ้โห ตามไปดูเว้ยเอามีแค่สองลูกบู ไปไหนกันหมดแล้วอย่าแย่งน้อง โอ้โหน้องหมวยน้องหมวยคนเดียวเลยเหรอคะ น้องหมวยคนเดียวเลยคะสองแม่ลูก เร็ว น้องหมวยน้องหมวย น้องหมวยโอ้สองแม่ลูกก็แย่งกันสองแม่ลูกก็แย่งกันโอ้ยเบียดพังพังพัง สามคนสามคน สามคน น้องหมวยหนุกไหมอันนี้เร็ว ไป ไปเอาเร็ว เร็วเร็วเร็ว โอ้แย่งกัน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  โอ้โห พอดีกว่าพ่อเก็บดีกว่า พอแล้ว พอแล้วพอแล้วโอ้โหมันมีไม่ครบคนเดี๋ยวแย่งกัน มันมีไม่ครบคน น้องหมวยมาพ่อขอเด้งมานู่นแล้วเด้งมาแล้วเด้งมาแล้ว โอ้โห น้องหมวยยังทันอยู่เหมือนเดิมเว้ยปากเล็กๆก็ทันเว้ย ทันไหมทันไหมสองคนสองคน โอ้โหน้องหมวยยังทันเหมือนเดิมเธอไม่ทันใครได้ตัวใหญ่หรือเปล่า โอ้ย สองคนแม่ลูกแย่งกันใหญ่เอาพอละ พอแล้วพอแล้วพ่อไม่แกล้งหนูแล้วเนาะ โอ้โอ้เฮ้ยแย่งกันใหญ่เลยเว้ย มันมีไม่ครบคน นะเดี๋ยวค่อยแย่งกันเอ้ยเดี๋ยวค่อยเล่นกันทีละลูกเนาะ เดี๋ยวค่อยแบ่งกันเล่นเนาะ เออจบที่น้องหมวยก่อนดีกว่า น้องหมวยห่วงไหมห่วงไหมลูกห่วงไหมโอ้ยห่วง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  ห่วงห่วงโอ้ยอยากได้อยากได้หนูยืนหนูยืนก่อนโอ้โหยืนยืนยืน ยืนยืนยืน ยืนยืนยืน ยืนยืนยืนไป อ้าวเหลือเธอได้ไปแล้วน้องหมวยไม่ได้เลย โอ้ยเหนื่อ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 ย พอแล้ว พอพอพอ